สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาหาแหล่งน้ำนะครับ ที่จะนำไปทำนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ นี่นะครับ นี่ผมอยู่นะครับกลางนะครับ เป็นไร่อ้อยนะครับ จะมีบ่อน้ำนะครับ สาธารณะ ไม่ใช่สาธารณะครับเป็นบ่อน้ำที่เขามีเจ้าของ เราก็ขออนุญาตเขานะครับ ว่าเราจะมาขอน้ำนะครับ เนี่ยบ่ออย่างนี้นะครับ เป็นบ่อธรรมชาตินะครับ ที่เขาขุดไว้เพื่อนำน้ำใช้นะครับ นำน้ำไปใช้สวน ไร่อ้อยนะครับไร่มันนะครับ ขุดไว้บ่อนี้ลึกมากนะครับ แต่ จะมีควายลงนะครับ มีควายลงตรงนั้นเห็นไหมครับร่องนั้นจะเป็นควายลงนะเดินไปดูนะครับ ซึ่งแหล่งน้ำอย่างนี้แหละครับที่เราต้องมากรอกน้ำนะครับ ไปทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ผมก็มีบ่อนะครับ ผมก็มีบ่อเลี้ยงปลาแต่ซึ่งผมทดลองทำแล้ว มันไม่ค่อยได้ผลเพราะเนื่องจากว่าผมใช้นะ เป็นพวก เกลือปรับเวลาฝนตกหนักๆนะครับ มันจะมีเกลือนะครับ แล้วก็ถ้าใช้ น้ำฝนตกเยอะๆเนี่ย เวลาน้ำขุ่นเนี่ยผมจะใช้ปูนขาวปรับบ้าง นะครับ เวลาเอาขึ้นมาทำไปก่อขึ้นมาแล้วมันไม่ค่อยเป็นนะครับ มันเป็นช้าแล้วก็ไม่เป็นก็มีนะครับ แต่อย่างบ่อเนี้ยครับผมมาเอาประจำนะครับ เนี่ย ผมมาเอาประจำเป็นทุกขวดนะครับ อย่างนี้ครับผมก็วันนี้ผมก็จะมากรอกเนี่ยครับ7ขวด นะครับ7ขวด 1.5 ลิตรแบบนี้นะครับ ผมจะทยอยทำทุกวันนะครับ ทยอยทำทุกวัน นะครับ 1.5 ลิตร ก็วันหนึ่ง6-7 ขวดก็ทำเราใช้ไปอย่างเมื่อเช้าใช้ไป 2-3 ขวดนะครับ เราก็มาทำเพิ่มทุกวันครับ เพราะว่าผมเนี่ยซื้อน้ำแบบนี้กินอยู่แล้วครับ เป็นน้ำ 1.5 ลิตรนะครับ เราซื้อเป็นแพ็คมากินแบบนี้นะครับ ผมอยู่ที่สวนนะครับ ก็ผมก็เลยได้กระบอกจากการที่ผมกินแล้วเนี่ยกระบอกพลาสติกเงี้ยเป็นกระบอกอะไรก็ได้นะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้ จะเป็นกระบอกน้ำดื่มน้ำเปล่าหรือว่าน้ำอัดลมได้หมดครับนะครับ เราก็เอาฉลากเขาออก นะครับ แล้วเราก็กรอกนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ไปตีไข่ใส่นะครับ แล้วก็ผึ่งแดด เนี่ยครับผมใช้แหล่งน้ำแบบนี้เพราะพวกเนี้ยเขาจะมีเขาเรียกแบคทีเรียเยอะนะครับ เนี่ยแบคทีเรียเยอะ เวลาเรากรอกไปนะครับ เราไปทำอ่ะนะครับ ประมาณสัก 4-5 วันสีเขาก็เริ่มเป็นแล้วนะครับ พอสีเริ่มเป็นเนี่ยจุลินทรีย์เริ่มเติบโตเนี่ย เราจริงๆเราสามารถใช้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราอยากให้ใช้ให้มีประสิทธิผลมากประสิทธิภาพให้มากที่สุดก็คือ ให้สีเข้มจัดก็คือประมาณ3 เดือนแล้วมาใช้นะครับ แต่อย่างผมเนี่ยมันไม่ค่อยทันนะครับ เพราะว่าใช้รดต้นไม้ในสวน มันก็เลยใช้ไปเรื่อยนะครับ บางทีเข้มมั่งไม่เข้มมั่งก็ใช้ แต่ก็ได้ผลเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าถ้าเข้มจะได้ผลมากที่สุด นะครับ แล้วก็ถ้าครบ3เดือนเนี่ยก็จะได้ประสิทธิภาพที่สูงสุดต้นไม้ก็จะนะครับเจริญงอกงามดีที่สุด แต่ถ้าเราไม่ทันนะครับ ก็ พอเข้มเปลี่ยนเป็นสีแดงผมก็เริ่มใช้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทำไปเรื่อยๆทำทุกวันนะครับ ไม่ได้ทำทีเดียวเยอะผมจะทยอยทำทุกวัน เพราะว่าเราก็ทยอยใช้เขาไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับลดเขาไปแทบ อาทิตย์หนึ่งสองหนสองหนอย่างเงี้ยต้นไม้เราเริ่มเยอะเริ่มโตขึ้นเราก็เริ่มใช้เยอะขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับแนะนำนะครับ ถ้าใครมีเวลา จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยถ้าอยู่สวนเนี่ยทำไว้ทุกวันครับวันละเล็กละน้อยละเล็กละน้อยแล้วก็ตากไว้ มันจะไล่กันนะครับ คือว่ามันจะรันกันไปเอง หมายถึงว่ามันจะค่อยๆเปลี่ยนสีแล้วก็แดง มันก็จะรันกันไปอ่ะ รุ่นนี้ใช้หมด มันก็มีรุ่นนี้มาให้เราใช้ต่อ นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ถ้าเราห่างกันมากๆ อาทิตย์2อาทิตย์หรือเดือนหนึ่งทำครั้งหนึ่งหรือ15วันทำครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะไม่ทัน เพราะถ้าเรามีสวนนี่เราใช้เป็นประจำอยู่แล้ว เราต้องทำทุกวันนะครับ เพราะมันจะไล่มันจะรันกันไป รุ่นนี้แดงจัดหมด รุ่นต่อไปก็ตามมาแดงจัดมาทันให้เราใช้อย่างเงี้ยครับ มันจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยผมก็แนะนำนะครับ ถ้าใครอยากจะทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ให้เป็นไวนะครับ แล้วสีเข้ม ก็หาแหล่งน้ำแบบนี้นะครับ เนี่ยแหล่งน้ำแบบนี้เนี่ยกลางไร่แบบนี้ครับ หรือว่าแหล่งน้ำสาธารณะทั่วไปลำคลองก็ได้ครับ ถ้าไม่มีคลอง อย่างผมเนี่ยมันไม่มีคลองนะครับ มันอยู่ไกล ผมก็เลยต้องมาหาบ่อแบบนี้นะมันอยู่ใกล้ใกล้สวนผมนะครับ ก็มาขอเขารู้จักกัน ครับ ก็อย่างเงี้ยครับ ก็แบบเนี้ย เนี่ยครับ แล้วก็กรอกไปแล้วก็ไปตีแล้วก็ตาก กรอกไป 6-7 ขวดวันหนึ่งแล้วก็ตีแล้วก็ตากของผมเนี่ยจะใช้วันหนึ่งประมาณ ถ้าจะให้มันครบไข่ใบหนึ่งเนี่ยก็ใช้ประมาณ9ขวด 1.5 นะครับ ถ้าเป็นขวดลิตรก็10 ขวด นะครับ ไข่ใบหนึ่งเราจะได้ประมาณ10 ลิตรแล้วกันประมาณนี้นะครับ10ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ผึ่งแดดได้เลยนะครับ ก็วันนี้นะครับมาแนะนำนะครับมาพูดคุยนะครับ ถึงการหาแหล่งน้ำไปทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่องเป็ดทองพูลวิถีอิสรภาพไว้ด้วยนะครับ ผมจะทำคลิปที่มีประโยชน์นะครับ สำหรับท่านมือใหม่ที่ยังไม่รู้ข้อมูลก็ดูผมแล้วก็ได้ประโยชน์ก็นะครับช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ คลิปต่อไปผมจะหานะครับสาระดีๆมีประโยชน์แล้วก็มาบอกพี่น้องต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีทุกท่านครับ